มันเป็นไปได้ไหมว่าสมมติว่ารัสเซียวันหนึ่งต้องการใช้ไอ้จรวดที่ทดสอบกันมาเป็นเวลานาน ทดสอบกับเฉพาะในยุโรปตะวันตกอะไรเงี้ยหรือยุโรปตะวันออก หรือย่านประเทศแถบสแกนดิเนเวีย หรือในย่านทะเลบอลติกมีความเป็นไปได้ไหมผมก็เลยนั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ้ยตกลงแล้วขีปนาวุธซึ่งรัสเซียเขามักจะโอ้อวดว่าเขามีจริง แล้วก็ทดสอบใช้ได้แล้วเนี่ยสรุปคือ Zircon แล้วก็ Sarmat มันมีจริงไหมมันมีเยอะไหมแล้วมันใช้ได้ไหมนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณ search ดูในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วคุณก็ดึงข้อมูลออกมา แล้วคุณพยายามหาคำตอบว่าตกลงแล้วเนี่ยประเทศในยุโรปเนี่ยเขามีการพัฒนาระบบขีปนาวุธ ซึ่งมีไว้แข่งขันหรือต่อสู้ หรือยิงสู้กับขีปนาวุธ Zircon ของรัสเซียบ้างไหมในกรณีของยุโรปเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะฮะที่มีความทันสมัยในแบบที่ไม่ได้ล้าสมัยเทียบกับขีปนาวุธ Zircon แม้ว่าอาจจะไม่เหมือนกับขีปนาวุธ Zircon ของรัสเซียเนี่ยในยุโรปก็มีของหลายประเทศที่เขาทดสอบกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่มีของก็มีของเหมือนกันสมมุติว่าสหรัฐอเมริกาไม่มาช่วยในยุคทรัมป์เนี่ยก็มียกตัวอย่าง Scalp นะฮะ Scalp นี่เป็นของฝรั่งเศสนะครับ Scalp Naval เนี่ยเป็นขีปนาวุธวิถีความเร็วต่ำนะฮะระยะไกลที่ใช้ได้โดยกองทัพเรือของฝรั่งเศส ออกแบบมาสำหรับการโจมตีเป้าหมายทางบก อันนี้เป็นของฝรั่งเศสซึ่งเขามีอยู่เรียกว่า Scalp Naval ส่วนของสหราชอาณาจักรก็มีชุดขีปนาวุธซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควร มีชื่อว่า Storm Shadow นะฮะ Storm Shadow ของสหราชอาณาจักร ซึ่ง Storm Shadow ของสหราชอาณาจักรเนี่ยคล้ายกับ Scalp ของฝรั่งเศส เป็นขีปนาวุธนำวิถีความเร็วต่ำซึ่งขีปนาวุธนำวิถีความเร็วต่ำของสหราชอาณาจักรเนี่ยคล้ายกับ Scalp ของฝรั่งเศส ขีปนาวุธนำวิถีความเร็วต่ำระยะไกลที่ใช้โดยกองทัพอากาศอังกฤษ เพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง ถ้าไปดูของเยอรมนีนะครับเยอรมนีเขามีขีปนาวุธซึ่งเข้าใจว่าเขาอาจจะส่งเข้าไปให้ยูเครนได้ใช้อาจจะนะฮะมีชื่อว่า Taurus นะฮะชื่อเหมือนผับเก่าย่านถนนสุขุมวิทนะครับในยุค Gen X Taurus เนี่ยมีชื่อเต็มว่า Taurus KEPD 350 ของเยอรมนี เป็นขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลที่ปล่อยจากอากาศยาน แล้วก็ใช้โดยกองทัพอากาศของเยอรมัน และกองทัพอากาศของสเปนด้วย ออกแบบสำหรับการโจมตีที่แม่นยำนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เยอรมันเขาก็มี คือตกลงยังไม่ได้ส่งให้ยูเครนใช้ แต่ว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่เขามีท่าทีว่าอยากที่จะส่งให้ยูเครนใช้ ซึ่งรัสเซียก็แสดงความไม่พอใจ ถ้าเกิดรัสเซียแสดงความไม่พอใจก็ไม่แน่เหมือนกันเฟรเดริกเมอร์ชอาจจะแค่พูดไปในช่วงหาเสียง แล้วพอเป็นนายกรัฐมนตรีจริงในวันที่ 6 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เขาอาจจะไม่ได้ส่งทอรัสขีปนาวุธให้กับยูเครนได้ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเหมือนกับขู่ว่าถ้าเขาเป็นนายกเขาอาจจะส่งทอรัสไปให้ใช้ ก็เอาเป็นว่าณเวลานี้ยังไม่ได้ส่งเท่าที่เช็คดู ถึงแม้ว่าขีปนาวุธต่างๆ เหล่านี้นะครับทอรัสของเยอรมนี Storm Shadow ของอังกฤษ แล้วก็ Scalp Naval ของฝรั่งเศสเนี่ยถึงแม้ว่าขีปนาวุธต่างๆ เหล่านี้ไม่ใช่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเหมือนกับ Zircon แต่ก็มีความทันสมัยและมีวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์คล้ายกันในด้านการป้องกันของยุโรป รัสเซียยิงสกัดขีปนาวุธต่างๆ เหล่านี้ได้ไหม ก็คงจะได้ แต่ว่าถ้าเกิดทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษ แล้วก็ทั้งเยอรมันยิง พร้อมๆกันถล่มรัสเซียเนี่ยก็ไม่น่าจะยิงสกัดได้หมดอยู่แล้ว ระบบการยิงสกัดขีปนาวุธของแต่ละประเทศที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์นะฮะคือสมมุติว่ายิงมา 50 ลูกเนี่ยก็จะยิงสกัดได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ระบบการยิงสกัดขีปนาวุธของอิสราเอลเนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำมากที่สุด แล้วก็บังเอิญก็อยู่ในย่านซึ่งประเทศอื่นไม่ได้มีขีปนาวุธซึ่งเหนือกว่าของอิสราเอล เพราะฉะนั้นอิสราเอลเขาก็ปลอดภัยในย่านตะวันออกกลางที่เขาใช้ Iron Dome เพราะว่าประเทศอื่น military technology ก็สู้กับอิสราเอลไม่ได้ ถ้าจะเป็นรองจากอิสราเอลก็คือระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐ ซึ่งก็มีหลายระบบไม่ว่าจะเป็น Aegis หรืออื่นๆ แล้วเป็นรองจากสหรัฐอเมริกาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นของรัสเซียนะฮะระบบยิงป้องกันขีปนาวุธของอิสราเอลอันดับที่ 1 อันดับ 2สหรัฐอันดับ 3 รัสเซียนั้นของรัสเซียก็จะยิงสกัดขีปนาวุธจากเยอรมันจากฝรั่งเศสจากอังกฤษได้บ้าง แต่ว่าคงไม่ได้ทั้งหมด เมื่อคุณดูว่ารัสเซียมี Zircon จริงไหมคำตอบเนี่ยก็คือว่ามีนะฮะรัสเซียมีขีปนาวุธ Zircon หรือที่เขาเรียกกันว่า 3M22 Zircon เนี่ยนะฮะสะกดเป็น TSIRKON นะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบรัสเซีย ขีปนาวุธ Zircon นี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่รัสเซียพัฒนาเพื่อเอาไว้ใช้ตอบโต้ต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยของฝ่ายตรงข้าม โดยที่มีจุดเด่นหลักคือ Zircon เนี่ยมีความเร็วเหนือเสียง เขาเรียกกันว่าเป็น hypersonic ความเร็วเหนือเสียงเป็น hypersonic เร็วกว่าเสียงมากกว่ามัค8นะฮะ เร็วกว่าเสียงคือมากกว่า 9,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะยิงของ Zircon อยู่ที่ 1,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับวิธีการยิงด้วย แพลตฟอร์มในการยิงคือสามารถยิงได้จากเรือรบ เรือดำน้ำ แล้วก็ในอนาคตอาจจะรวมถึงเครื่องบิน ยิงได้จากเรือรบและเรือดำน้ำเป็นหลักนะฮะ สามารถโจมตีในการหลบหลีกได้ด้วยทำให้ยากต่อการสกัดโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศ Zircon เริ่มมีการทดสอบอย่างจริงจังตั้งแต่ปี 2016 และกองทัพของรัสเซียก็ระบุว่าได้มีการนำไปติดตั้งในเรือรบ เช่นเรือฟริเกตที่มีชื่อว่า Admiral Gorshkov Zircon ได้เอาไปใช้ในการติดตั้งแล้ว ถ้าผมเป็นปูตินเนี่ยก่อนผมพ้นจากตำแหน่งเนี่ยถ้ามีวันซึ่งพ้นจากตำแหน่งเนี่ยผมก็คงจะยิงสักสองสามลูก ถ้าให้ผมคาดเดาคนที่คิดแบบ madman นะแต่ปูตินก็อาจจะไม่ได้เป็น madman ก็ได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีไว้ประดับประเทศชาติเขาเฉยๆก็ได้ อย่างไรก็ดีก็เป็นเรื่องซึ่ง มันเหมือนต้องมานั่งเดาใจปูตินว่าจะเอาอย่างไรต่อ นอกเหนือจาก Zircon เขาก็มีขีปนาวุธซึ่งมีชื่ออีกชื่อหนึ่ง ซึ่งฟังดูแล้วก็ชื่อมันน่ากลัวกับ Zircon ที่มีอยู่ ซึ่งทดสอบอยู่บ่อย แล้วก็รายงานข่าวก็คือทดสอบและประสบความสำเร็จหลายครั้ง และนั่นก็คือขีปนาวุธซาแมตขีปนาวุธซาแมตหรือ RS-28 เนี่ยเป็นขีปนาวุธประเภท Intercontinental หรือข้ามทวีป Intercontinental Ballistic Missiles ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อแทนที่ระบบขีปนาวุธรุ่นเก่า ถ้าเกิดเป็นขีปนาวุธยิงข้ามทวีปได้ ซึ่งอย่าไปคิดว่ามันยิงได้จริงนะฮะ ไอ้ขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ย ในหลักการในการทดสอบในหลักทฤษฎีมันยิงได้จริงทั้งนั้น แต่ว่าถ้าจะให้แบบมานั่ง มองถึงความเป็นไปได้ในการใช้จริงในแบบที่รีบใช้รีบยิงเนี่ยโอกาสที่จะยิงข้ามทวีปแล้วมันเป็นลงในที่ที่เล็งไว้เป๊ะ สมมุติว่ามอสโกเล็งยิงขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ย ICBM เนี่ยให้ลงที่กลางกรุงวอชิงตันดีซีให้มันลงไปที่ลูกบิดในห้องประตูของประธานาธิบดีในห้อง Oval Office ในทำเนียบขาวอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันน่าเชื่อถือได้ยากว่าในเมื่อไม่มีโอกาสที่จะทดสอบระดับนั้นเนี่ยมันจะเป๊ะเวลาใช้จริง อย่างไรก็ดี รัสเซียเขาก็มักจะโอ้อวดว่า ICBM ของเขาเนี่ยยิงได้ถึงเป้าหมายปลายทางตามที่มันเป็นอยู่ แต่ว่าตั้งแต่สมัยสงครามเย็นจนถึงบัดนี้ ICBM พวกนี้ก็ไม่เคยได้ทดลองในสงครามจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพียงการคาดเดาจากหลักทฤษฎีที่มีการทดลองไปแล้วระดับหนึ่ง แต่เอาเป็นว่านอกเหนือไปจาก Zircon ซึ่งเป็นความเร็วเหนือเสียง hypersonic ซึ่งยิงจากเรือรบได้แล้วก็สามารถใช้ในยุโรปได้สะดวกเนี่ยรัสเซียก็มี Sarmat คราวนี้ Sarmat คือ RS-28 RS-28 เป็น Sarmat ซึ่งเป็น Intercontinental Ballistic Missile ยิงข้ามทวีปได้และติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย แล้วก็ออกแบบมาเพื่อมาแทนที่ระบบขีปนาวุธรุ่นเก่า รุ่นเก่าเนี่ยจำชื่อง่ายๆเลยคือรุ่นซาตานฮะใช่แล้วครับ คือรุ่นเก่าเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า SS-18 ซาตาน SS-18 ซาตานเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า R36M2 Voevoda เอาง่ายๆคือของเดิมชื่อซาตานของใหม่ชื่อซาแมตจริงๆ ชื่อเดิมดีอยู่แล้ว เพราะว่าติดตลาดไปแล้วนะฮะแล้วมันน่ากลัวดี ก็ซาแมตเนี่ยนะฮะชื่อเล่นในรัสเซียเขาใช้อีกชื่อหนึ่งในรัสเซียเขาอ่านว่าแคปแมตคือในภาษารัสเซียเขียนว่าแคปแมตแต่อ่านว่าซาแมต เพราะว่าตัวอักษร รัสเซียมันกลับตาลปัตรกับตัวอักษร alphabet A B C D B E F G ปกติ คือมันเป็นอะไรซึ่งมันตรงกันข้ามกับตัวอักษรอาหรับิกนะฮะ ผมไม่รู้ทำไมแต่มันเป็นอย่างนั้น ภาษารัสเซียกับภาษาอังกฤษอ่ะมันเหมือนกับทุกอย่างมัน flip ให้มันเป็นตรงกันข้ามนะฮะ C เป็น S S เป็น C P เป็น D D เป็น P อะไรเงี้ยมันเป็นภาษาที่แบบสุดยอดผมนับถือจริงๆ คนที่เรียนเก่งด้านนี้ผมก็เก่งจริงๆ แต่ว่าผมนั่งส่องดูภาษารัสเซียทีไรโดยเฉพาะตอนที่ไปเที่ยวเนี่ยนะมันเป็นตรงกันข้ามกับสิ่งที่ภาษาอังกฤษเป็นนะแต่ว่าในรัสเซียสะกดด้วยคำซึ่งดูเหมือนว่า capmat แต่ว่าภาษาอังกฤษอ่านว่า Zamat คราวนี้คืออย่างนี้เขาเริ่มทดสอบเนี่ย Sarmat ตั้งแต่ปี 2016 คาดว่าใช้ได้แล้วเนี่ยในปี 2024 นะฮะหลังทดสอบหลายครั้งเรียบร้อยแล้ว คุณสมบัติทางเทคนิคคือมันยิงได้ไกล ระยะการยิงเนี่ยโจมตีเป้าหมายได้ทั่วโลก 18,000 กิโลเมตร แล้วก็มีหัวรบซึ่งติดได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัว MIRV นะฮะ MIRV ติดได้ 10 ถึง 15 หัวรบ ก็คือว่าร่อนขีปนาวุธลูกเดียวอยู่ เพราะว่าหัวรบระเบิดนิวเคลียร์ติดเข้าไปไม่มากเนี่ยนะถ้าไปลงที่ประเทศไหนประเทศนั้นก็เละเละแบบถาวรแบบที่ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม สามารถบรรจุหัวรบปลอมหรือ decoys เพื่อหลอกระบบป้องกันขีปนาวุธได้ ซึ่งไม่แน่ว่าทำได้จริงหรือไม่ เพราะว่าไอ้ decoy warhead ก็ไม่ได้เคยทดสอบจริงกับระบบป้องกันขีปนาวุธนะเพราะมันไม่ได้เคยได้ยิงจริง แล้วก็มีระบบนำวิถีด้วยนะครับ ด้วยดาวเทียมแล้วก็ระบบสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น inertial space guidance นะฮะนำวิถีด้วยดาวเทียม เชื้อเพลิงเป็นเชื้อเพลิงเหลว ให้แรงขับสูงและก็ปรับ trajectory ได้ว่ากันว่านะฮะส่วนใหญ่ถ้ามันจะพลังมันพลังที่ระบบเชื้อเพลิง แล้วก็เสร็จแล้วมันไม่ได้ไปที่ปลายทางมันระเบิดก่อน แต่สมมุติว่าระเบิดก่อนเนี่ยนะฮะก็ปวดโลกนะครับไอ้ที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับสงครามระดับโลก คือบางทีขีปนาวุธมันไม่ได้ไปถึงปลายทางแล้วเสร็จแล้วมันระเบิดก่อน ระเบิดก่อนก็เละนะฮะสำหรับย่านอื่น คราวนี้ความสามารถพิเศษของซาแมตก็คือว่าสามารถข้ามขั้วโลกได้คือมี South Pole Trajectory สามารถโจมตีระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐ โดยบินผ่านแอนตาร์กติกานะครับบินผ่านขั้วโลกใต้ได้ โดยความเร็วที่สูงมากสามารถเข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้ด้วยความเร็วมัค 20 ระบบป้องกันออกแบบมาเพื่อต่อต้านระบบป้องกันอย่างเช่น Aegis หรือ THAAD ของสหรัฐหรือ GMD สถานะทดสอบครั้งแรกที่สำเร็จจริง ๆ ก็คือ 2022 นะฮะหลังจากที่หลายครั้งมีปัญหาเทคนิค รัสเซียเขาบอกว่าอันนี้ประจำการและพร้อมใช้งานตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไปก็คือปีที่แล้วสหรัฐอเมริกาและนาโต้ถือว่าซาแมตเป็นภัยคุกคามเนื่องจากมีความสามารถในการทำลายล้างสูง และหลีกเลี่ยงระบบป้องกัน และอาจจะทำให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ใหม่ แต่เอาเป็นว่าเรื่องของขีปนาวุธของรัสเซียในเมื่อวานนี้ในขณะที่ผมหาข้อมูลเสร็จ ผมก็มี conversation กับ AI นะฮะ โดยที่บทสนทนาของผมที่มีกับ AI เนี่ย ผมถาม DeepSeek ว่ารัสเซียโอ้อวดเรื่องนี้เกินศักยภาพจริงหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้เคยใช้ยิง ICBM แบบที่ให้เราได้เห็นอะไรเงี้ย DeepSeek ตอบว่ารัสเซียประกาศความสำเร็จในการทดสอบ และวางแผนประจำขีปนาวุธซาแมตหรือซาตาน 2 หลายครั้งแล้ว แต่คำถามสำคัญคือมันใช้งานได้จริงหรือแค่โฆษณาชวนเชื่อ DeepSeek บอกว่ามาวิเคราะห์กันด้วยข้อมูลที่มี DeepSeek บอกว่าหลักฐานว่ามีจริงและใช้งานได้ทดสอบยิงสำเร็จจริงในปี 2022 จนถึงปี 2024 เมษายน 2022 ทดสอบยิงครั้งแรกจากฐาน p l a s e s k ยิงไปที่เป้าหมายในคัมชัตกานะฮะแล้วก็ในปี 2023 กับปี 2024 เนี่ยมีรายงานทดสอบเพิ่มเติมแม้รัสเซียจะไม่เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด การยอมรับจากนาโตและสหรัฐจัดให้ซาแมตเป็นหนึ่งในภัยคุกคามต้านนิวเคลียร์ที่สำคัญของรัสเซีย แสดงว่ามีความเชื่อในความสามารถจริง DeepSeek บอกผมว่าโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนมีการปรับปรุงฐานการปล่อยขีปนาวุธในไซบีเรีย เพื่อรองรับซาแมตโดยเฉพาะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันมีความล่าช้าในการประจำการที่ DeepSeek บอกผมคือว่าความล่าช้าในการประจำการคือมันเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี 2010 แต่การทดสอบล่าช้าเนื่องจากมีปัญหาเทคนิคและโดนคว่ำบาตรนะกำหนดการประจำการเลยเลื่อนจากปี 2021 เป็นต้นมาจนลากมาถึงปี 2024 กำหนดการประจำการของขีปนาวุธในฐานยิงขีปนาวุธในย่านไซบีเรีย กลายเป็นว่ามันชะลอลงไป ก็เลยมีความเชื่อว่าทางด้านเทคนิคซาแมตไม่ได้พร้อมเท่าที่รัสเซียพยายามที่จะเชื่อ แต่ว่าอย่างไรก็ดีไอ้กำหนดการประจำการซึ่งเลื่อนมาเนี่ยมันเลื่อนมาจนสำเร็จแล้ว แล้วมันสำเร็จในปีที่แล้วซาแมตเนี่ยประจำการพร้อมยิงในปีที่แล้ว แต่ว่ารัสเซียเขาผลิตได้เพียงไม่กี่ลูกนะเนื่องจากค่าใช้จ่ายของซาแมตหรือซาตาน2เนี่ยสูง สงครามยูเครนก็ทำให้ขาดทรัพยากรในการที่จะลงทุนด้านนี้ ใช้เงินเยอะคือใช้เงินเยอะในการทำขีปนาวุธ ซึ่งสามารถทำได้ในช่วงเศรษฐกิจดี แต่ในช่วงซึ่งการส่งออกพลังงานน้ำมันเผชิญกับการคว่ำบาตรหลายเรื่องเนี่ยก็อาจจะสร้างปัญหาได้ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ที่รัสเซียยิงขีปนาวุธคินซาลเข้าไปที่ยูเครนเนี่ยซึ่งว่ากันว่าเป็นขีปนาวุธที่ยูเครนไม่น่าจะยิงสกัดได้เนี่ยปรากฏว่ายูเครนดันยิงสกัดขีปนาวุธคินซาลได้เมื่อยูเครนยิงสกัดขีปนาวุธคินซาลได้ก็เลยมีการตั้งคำถามว่าอ้าวซาแมตหรือแม้กระทั่ง Zircon เนี่ยอาจจะไม่ได้เหนือขั้นสกัดไม่ได้ในระดับที่คนนั้นเกรงกลัวเพราะฉะนั้นมันมีเหตุผลไงที่คนเขาตั้งคำถามว่าซาแมตของรัสเซียเนี่ยหรือซาตาน2ของรัสเซียเนี่ยแล้วก็ Zircon เนี่ยมันสุดยอดจริงไหม เพราะว่าปรากฏว่าขีปนาวุธคินซาลของรัสเซียเนี่ยไม่ได้สุดยอดเท่าไหร่ยิงเข้าไปก็ทำอะไรยูเครนไม่ค่อยได้นะฮะถ้าโดนยิงสกัดได้แต่ว่าอย่างไรประเมินโดยรวมเนี่ยซาแมตมีจริงไม่ใช่เรื่องหลอกนะครับ DeepSeek บอกผมว่ามีการทดสอบและโครงสร้างพื้นฐานนั้นรองรับอยู่ในการยิงแล้วก็หลายประเทศเขาก็ยอมรับได้ว่านี่เป็นภัยคุกคามแล้วอาจจะมีผมไม่ได้บอกว่าผมอยากเห็นใช้นะฮะแต่ว่าไอ้ความที่คินซาลรอบที่ผ่านมายิงเข้าไปในยูเครนและยูเครนยิงสกัดได้พอสมควรเนี่ยมันทำให้คนตั้งคำถามไงว่าไอ้ hypersonic Zircon หรือแม้กระทั่งซาแมตซาตาน2ของรัสเซียเนี่ยมันสุดยอดจริงไหมซึ่งผมคิดว่ามันก็จะมีคำถามนี้ไปเรื่อยๆแหละความที่สหภาพโซเวียตพ่ายแพ้สงครามเย็นเนี่ยมันยากที่จะทำให้คนเชื่อว่ายุทโธปกรณ์ของรัสเซียทั้งหมดที่เป็นหัวรบของเก่าแล้วก็ขีปนาวุธซึ่งพัฒนามาจนถึงจุดนี้เนี่ยมันจะพิสูจน์ว่าใช้ได้จริงแล้วชนะในสงครามใหญ่ไม่ใช่ว่ามันทำลายล้างไม่ได้นะฮะถ้ามันยิงมา10ลูกมันก็คงมี2หรือ3ลูกเนี่ยที่โดนจ่าแต่ว่าที่ผ่านมาประสิทธิภาพของรัสเซียในการรบสงครามยูเครนเนี่ยมันไม่ได้เก่งเท่าที่ตอนแรกประเมินแม้กระทั่งตัวผมที่ผมเชื่อว่าเดือนแรกก็ยึดยูเครนได้ประชิดกรุงเคียฟได้ปรากฏว่าแค่ยูเครนก็ยากกว่าที่คิดแค่ยูเครนก็ดันมีระบบป้องกันขีปนาวุธที่ฝั่งตะวันตกส่งให้ใช้แล้วก็ยิงสกัดได้เยอะแล้วก็ส่งโดรนเข้าไปในมอสโกได้เมื่อภารกิจในยูเครนถูกมองว่าล้มเหลวเนี่ยเลยทำให้โลกมองว่ารัสเซียเนี่ยยุทโธปกรณ์ไม่ได้ดีเท่าที่ทดสอบแล้วก็ประกาศ แต่ว่าอันนี้มันแค่ณเวลานี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆ